สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC ช่องทุกๆท่านนะครับผม วันนี้พี่ชัยของเราครับผมก็เดินมาบังเอิญนะครับผม มาเจอนะครับผมบ้านหลังหนึ่งนะครับผม ถือว่าเป็นบ้าน เศรษฐีใจบุญนะครับผม ท่านอยากให้ พี่ชัยของเรานะครับผม ได้เข้ามาเหยียบที่เหยียบทางนะครับผมแล้วก็ ทำการลอดท้องนะครับผมให้กับบ้านหลังใหม่ด้วยนะครับผม
กะละมังจอกกะละมังหม้อครับมีมาให้บริการ
เป็นบริเวณบ้านที่
ทางด้านอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครับ
โออากว้างขวางมากนะครับผม
มีตั้งแต่เบอร์10ฮอดเบอร์24ครับมีมาบริการครับพ่อแม่พี่น้องครับหรือว่าจะเป็นพวก
รู้สึกเป็นเกียรติเลยนะครับผมพี่ชัยของเรานะครับ
ติดซอสพวกนี้ก็มีให้เลือกครับของใส่เล็กน้อย
เดินเข้าไปในบ้านแล้วครับผม โอ้เดินเข้าไปในตัวบ้านนะครับผม เหยียบที่เหยียบทางให้นะครับ จะลอดท้องช้างนะครับผมจะลอดท้องช้างทั้งครอบครัวนะครับ บ้านหลังงามเลยครับผม โอ้ก็ ปกติไม่ค่อยจะได้เข้ามาอย่างนี้นะครับผมถ้าเขาไม่นับถือจริงๆนะครับผมแล้วก็เจ้าของบ้านเขาไม่ นับถือไม่ใจบุญจริงๆนะครับก็คงจะไม่ได้เข้ามาขนาดนี้นะครับโอ้เป็นชาวต่างชาติด้วยครับผม เป็นชาวต่างชาตินะบ้านของชาวต่างชาตินะ วันนี้จะลอดท้องครับผมแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้แต่เช้านะครับผมเราออกตัวแต่เช้านะครับ พอดีเดินผ่านมานะครับผม ท่านเห็นพี่ชัยนะครับก็ ออกไปกวักมือเรียกนะครับผมอยู่ข้างทางเลยนะครับ บอกให้เข้ามา ที่บ้านให้หน่อยนะครับจะทำพิธีนะครับ บอกว่า โอ้เห็นแล้วชอบเลย นะครับ ตั้งแต่มาหลายๆเชือกยังไม่เห็นถูกใจขนาดนี้สักเชือกนะครับเจ้าของบ้านท่านบอกนะ สงสัยจะหลงเสน่ห์ของพี่ชัยเราซะแล้วนะครับผมเจ้าของบ้านนะ
มึงก็ไปเอาใต้เอาหลานมา เอาหลานมาไปเอาหน้ามันหน้า กับคู่อยู่ในห้องเก็บของนี่ลูก
เอาคู่ไปละคู่แล้วก็ใส่น้ำเต็มเต็มคู่จังหน่อยแล้วเอาแป้งใส่
กับคู่ในห้องเก็บของนี่ ในห้องเก็บของในครัวนี่แม่ตาย
จะเป่าน้ำบนบ้านด้วยนะครับผมจะเป่าน้ำบนบ้านให้ด้วยนะ
เอาแกงไว้มันใส่ ฮะ แค่นั้นนะ โอ้ย เอาไปไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ลูกเราประหยัด หนาไม่อยากเลย
เดี๋ยวจะทำพิธีนะครับผมเป่าน้ำมนต์บ้านนะครับผม ลอดท้องช้างก่อนนะครับผมอันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะ พรมน้ำมนต์บ้านนะครับพรมลังงามให้กับท่านเศรษฐีนะครับผมใจบุญนะครับผม ดูยืนหล่อมากเลยครับผม ทั้งครอบครัวนะครับผมนี่รอดทั้งครอบครัว เดี๋ยวเป่าน้ำมนต์ครับ เป่าน้ำมนต์บ้านนะครับผมหลังงามนะครับ
ไปนั่งหัวกันไหนถึงเป็นทั้งสุดเลย หันหลังให้สร้างหันหน้ากับเพื่อน ปิดประตูไว้จังหน่อยครับ
ปิดประตูไว้
เอาเนี่ย
โอ้โห นะครับ เป่าให้3 ครั้งนะครับผม เพื่อเป็นสิริมงคลครับผมบ้านเรือนนะครับร่มเย็นเป็นสุขนะครับอยู่เย็นเป็นสุข เดี๋ยวพี่ชัยก็จะเดินรอบตัวบ้านให้นะครับผมครอบบ้านให้นะครับรอบๆบ้าน เดี๋ยวเป่าอีกมุมครับ ฝั่งนี้ด้วย โอ้ โอ้ย ปล่อยของดีให้กับเจ้าของบ้านอีกต่างหากครับผม ปล่อยก้อนโชคก้อนลาภให้นะครับแต่เช้าเลยนะ เขาบอกว่าถ้าช้าง ปล่อยของให้ครับผมบ้านนี้จะมีโชคมีลาภกันนะครับผม เคาะบ้านให้ด้วย ครับรู้งานครับผมรู้งาน ครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับผม รดน้ำมนต์นะครับให้กับบ้านนะครับหลังใหญ่หลังงามหลังนี้นะครับเป็น หลังแรกเลยนะครับผม ก็คงจะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะครับมีโชคมีลาภกันนะครับพี่ชัย ของเราได้ เข้ามาทำพิธีให้แล้วนะครับ ครับก็เสร็จพิธีแล้วนะครับ ผมเสร็จพิธีของพี่ชัยเราแล้วนะครับผมครับก็ คงจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมเสร็จพิธีแล้วนะครับ ผมก็ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันจากเพียงแค่นี้นะครับ ผมสวัสดีครับ